สวัสดีครับ ผมเซลนบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ โชว์รูมเทอร์มินอลตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม ฝั่งขาเข้าไปบางนานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มีเตรียมปล่อยรถคันนี้ สี่ ประตู Highlander หนึ่งจุดเก้า แซด คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ลูกค้าท่านนี้ซื้อสดนะฮะ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จองรถกับผมในวันที่ ห้า กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้นะครับ วันที่ เจ็ด ตรงกับวันส่งมอบรถคันนี้ละ ใช้เวลา สาม วันเท่านั้นเอง สี่ ประตู Highlander หนึ่งจุดเก้า แซด เกียร์ออโต้รุ่นยอดนิยมเลยสำหรับโปรโมชั่นของรถคันนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวด แปดสิบสี่ งวดก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบสอง บาท สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถ สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ เกรด แซด ถือว่าเป็นรถรุ่นรองท็อปเลยทีเดียว ก็มีให้เลือกด้วยกันนะครับ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยจะเป็นสีขาวมุก ส่วนถ้าเป็นสีอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทา สีบรอนซ์เงิน สีดำเนี่ยราคาจะถูกกว่าสีขาวมุกอยู่ เจ็ดพัน บาทนะครับไปเดี๋ยวไปดูออปชั่นอุปกรณ์เพิ่มเติมของรถคันนี้ ย้ำเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะครับผมกับโปรโมชั่น สามหมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้าง ซื้อเงินสดได้อะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ก็ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อสดหรือผ่อนนะฮะโปรโมชั่นเดียวกันเลยสำหรับเจ้า สี่ ประตู Highlander หนึ่งจุดเก้า แซด เกียร์ออโต้คันนี้สีขาวมุก ราคาเงินสดนะฮะ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สำหรับโปรโมชั่นเงินดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท สามารถผ่อนได้ยาวสุด แปดสิบสี่ งวด ค่างวดก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบสอง บาท แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบสีขาวมุกนะฮะ ก็จะมีสีเทาแลมโบ สีดำ สีบรอนซ์เงิน ราคาจะถูกกว่าสีขาวมุกลงไปอีก เจ็ดพัน บาท ไม่ว่าสดหรือผ่อนนะครับ โปรโมชั่นเดียวกันเลย อุปกรณ์ตกแต่ง นี่นะครับ ไม่ว่าจะโปร สามหมื่นเก้าพัน หรือว่าจะซื้อสดจ่ายทีเดียวเลย เก้าแสนสี่พัน ฟิล์มกรองแสงนี่เลือกได้เลย หกสิบ สี่สิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกเอานะครับ ตามความชอบของเราเลย พวกคิ้วกันศาสตร์พื้นปูกระบะแม็กไลเนอร์เนี่ยเราให้เป็นของแท้ทั้งหมดเลย คันนี้ลูกค้าก็ออกแบบในสไตล์เดิมๆนะครับ ลูกค้าแจ้งในวันรับรถมาว่าเดี๋ยวรถคันนี้ จะต้องไปดีไซน์เปลี่ยนล้อแน่นอน ลูกค้ามีดีไซน์มีแบบล้อของตัวลูกค้าเองแล้วนะครับ ได้ข่าวว่าเอาไปทำยีราฟแคะด้วย ก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะฮะ จะขับเดิมๆหรือว่าจะขับแบบแต่งซิ่งแล้วแต่เลย ลูกค้าดีไซน์เองได้เลย นี่ออปชั่นภายในก็จัดได้ว่า รุ่นรองท็อปเลยนะฮะ ภายในในบุหนังทั้งหมดเลย เบาะหนังมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว เป็นเบาะแบบคูลแม็กนะฮะ ลดการสะสมของความร้อน เนี่ยคอนโซลบุนุ่ม ระบบ safety มีมาเต็มๆครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เบรก เอ บี เอส ระบบเสริมแรงเบรก อี บี ดี ถึงแม้เราจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็มาพร้อมฟังก์ชันขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาให้เลือกใช้งานด้วย เนี่ยลูกค้าอยากจะขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาก็เลือกใช้งานที่หัวเกียร์ตรงนี้ได้เลย ผ่านสัญลักษณ์เครื่องหมายบวกลบ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับออปชันของรถรุ่นเกียร์ออโต้รุ่นนี้ถ้าลูกค้าจะใช้งานแบบเกียร์ธรรมดาก็การออกตัวการเร่งแซงอะไรต่างๆ ก็อาจจะไม่ได้ตอบสนองดีเหมือนเกียร์ธรรมดา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป็นฟังก์ชันเสริมขึ้นมา ระบบป้องกันรถลื่นไถลล้อหมุนฟรีนี่มีมาครบเลย ระบบช่วยเหลือขณะลงทางลาดชัน ออปชั่นเต็มๆครับพวงมาลัย multifunction พร้อมระบบบล็อกความเร็ว cruise control หน้าจอของรุ่นเกรด Z ตัวนี้จะเป็น เจ็ด นิ้วนะฮะ รองรับการใช้งานโทรศัพท์ได้ทั้ง สอง ระบบเลย Android iOS พร้อมกล้องถอยหลังให้เรียบร้อย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย นี่ ช่องแอร์ทางด้านตอนหลังมีมาให้ครบเลยสำหรับเกรด Z ฟึบนี่พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี ใช้เวลา สาม วันนะครับ เงินสดง่ายๆเลย รถเรามีพร้อม แต่งรถเสร็จลูกค้านัดรับเลย ออปชั่นของแถมจัดเต็มให้ลูกค้าเลย โอเคนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เกียร์ออโต้หรือว่าเป็นรถรุ่นอื่นๆนะครับ ยังไงก็เบอร์โทรผมอยู่ในคลิปนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก สอง แปด เก้า ไอ ดี ไลน์ของผมอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันอีกช่องทางหนึ่งได้เลยสำหรับวันนี้แนะนำ สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เกียร์ออโต้นะครับ รถรอการส่งมอบ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ส่งมอบรถคันนี้กันสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม